Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อนะคะ ใครจะกลับมาปลูกต้นรักกับคุณนะคะ ใครจะกลับมาปลูกต้นรักกับคุณนะคะ ขอให้ไพ่บอกทีนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งส่งพลังงานมาที่ไพ่นะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านะคะ และผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้ด้วยนะคะ ใครกันนะจะกลับมาปลูกต้นรักกับคุณนะคะ ขอให้ไพ่บอกทีนะคะ ขอชัดๆ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามานะคะ หากสนใจดูดวงนะคะ ก็สามารถคลิกโปรไฟล์และทักทายกันได้นะคะ จะเป็นพลังงานของคุณอย่างแท้จริงนะคะหนึ่งดาบนะ หนึ่งดาบ เด็กถือเหรียญว้าว คนคนนี้นะคะเป็นคนที่เขานะคะและคุณเนี่ย อาจจะเคย ตัดกันไปแล้วก็ได้นะคะหนึ่งดาบและอยากจะกลับมาชัดเจนกับคุณนะคะ รอเวลาที่ชัดเจนและเหมาะสมนะคะ อยากจะกลับมาปลูกต้นรักกับคุณยังทนุถนอม ยังเก็บรักษาความดีของคุณ สิ่งดีๆของคุณ เขามองว่าคุณคือสิ่งที่ล้ำค่านะคะ เด็กถือเหรียญนะบางคู่บางคนอาจจะเด็กกว่ากันได้หรืออายุไล่ๆกันนะคะ Page of Cup นะคะ คุณเป็นคนน่ารักจริงใจมีเสน่ห์นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ อยากจะ กลับมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากจะกลับมาชัดเจนกับคุณนะคะ โอเค ใครกันที่อยากจะกลับมาปลูกต้นรักกับคุณนะคะ เขาทนุถนอมมากเลยอะนะคะ ต้นรักต้นนี้นะคะ ขอไพ่บอกทีนะคะพี่ไพ่ดูซิ ไพ่ที่ได้คือคิงถือดาบนะคะ คนคนนี้นะคะ ถือดาบเลยคือกลับมาอยากจะชัดเจน อยากจะจริงใจ อยากจริงจัง อยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนมั่นคงอะค่ะ Queen of Cup เพราะคุณคือคนที่เขารักอะค่ะราชินีถือถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่เขารัก คุณเป็นคนน่ารักนะคะ คุณอาจจะชอบนะคะเนี่ยช่วยเหลือ ช่วยเหลือสรรพสัตว์นะคะอาจเนี่ยนะคะราชินีถือถ้วยใบเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนรักธรรมชาตินะคะอ่าเนี่ยนะคะ เขามาเพราะว่าโอเค เขามาเพราะเขาต้องมาค่ะสิบถ้วยขึ้น คือเขารักคุณนะคะ เขาอยากจะกลับมาชัดเจนกับคุณ อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ หากคุณและเขาเคยวาดหวังอนาคตไปด้วยกันนะคะ เคยเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้ ก็อยากจะกลับมาชัดเจนและอยากจะกลับมาชัดเจนแบบจริงจริงจังนะคะ หมายมั่นปั้นมือจริงจัง คือเอาจริงอะค่ะ ในหนึ่งดาบใบเนี้ยนะคะเนี่ยเห็นไหมบ้านนะคะ เนี่ยนะคะ Eight of Swords เนี่ยบ้านนะคะ อยากจะปลูกต้นรักกับคุณ อยากให้มันผลิดอกออกผลนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะคะ หลังจากที่เดทนะคะเคยน่าจะจบกันไปค่ะนะคะยังเสียดายเสียใจเขาอาจจะเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจก็ได้นะคะบางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีเดทราศีพิจิกได้นะคะหนึ่งสามสามหนึ่งอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ธาตุน้ำมินกรกฎพิจิกออกมาเยอะแล้วก็ธาตุลมนะคะเมถุนกุมตุมโอ้เป็นอะไรขออภัยเมถุนกุมตุลนะคะเนี่ยสิบถ้วยนะคะเลขสิบนะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ โหราชินีถือดาบค่ะ เป็นคนที่คุณและเขาเนี่ยต่างก็แบบไม่ยอมกันเลยอ่ะเป็นไพ่คู่นะคะฟาดฟันกันนะคะไม่ยอมใครต่างก็ไม่ยอมอะค่ะอ่าเอาชนะกันนะคะเป็นคนที่คุณและเขาเนี่ยนะคะถือดาบใส่กันทั้งคู่เลยนะคะคือมีอีโก้ใส่กันนะคะอ่ายอมหักไม่ยอมงอนะคะเคยแบบ แล้วก็รอคอยกันมานานแล้วบางคนก็เจ็ดเดือนบางคนก็ไม่เกินเจ็ดปีนะคะรอกันมานานแล้วนะคะเขาก็รอคอยนะคะและรอดูว่าเอ๊ะคุณจะเอายังไงอะนะคะอืม รอคุณมานานแล้วคุณและเขาตัดกันมา แบบ ก็ยังต่อให้คุณและเขาจะไม่ได้คุยกันหรือจะไม่ได้เจออะไรกันเลยแต่ความรู้สึกคือเขายังคิดถึงคุณนะคะอ่านะคะเขายังคิดถึงคุณเขาตระหนักรู้ได้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะมันมันทำให้เขาอ่ะ ไม่ได้มีความสุขอ่ะเขาอยากจะกลับมามีครอบครัวกับคุณคิดถึงความดีที่คุณเคยช่วยดูแลคิดถึงความดีที่คุณเคยได้ทำให้กับเขาอะค่ะและตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้ต้องการเขาแล้วคุณอาจจะมีคนเข้ามาหมายปองค่ะเป็นที่รักคุณเป็นที่รักต่อผู้ที่พบเห็นนะคะบอกเลยนะคุณถือถ้วยใบนี้นะคะดูสิทั้งกระรอกทั้งน้องงูทั้งปลาทั้งกบทั้งอะไรมีคนเขาหมายมั่นปั้นมือมองเห็น เสน่ห์ของคุณมองเห็นความดีของคุณนะคะและคุณเป็นคนที่ บทจะดีก็ดีบทจะร้ายคุณก็ร้ายแบบตัดขาดชึบนะคะอืมนะคะบางท่านคุณก็ตัดเขาเลยนะคะอ่ามันเลยทำให้เขารู้สึกแบบ ก็เจ็บอะค่ะเดทอะนะคะอ่าและเพจอวานอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะหกดาบอยากจะไปต่อกับคุณน่ะ บางคนอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะอยากมาสร้างครอบครัวอยากไปต่อกับคุณเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณเขาก็อยากจะกลับมาขอโอกาสได้ไหมนะคะมันก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะต้องการหรือไม่ต้องการเขานะคะบางคนเขาก็อาจเคยเมินเฉยใส่คุณนะคะเคยแบบ Judgment อะเนี่ยเขาอยากมาสร้างครอบครัวกับคุณมากอะเคยนิ่งใส่คุณนะคะดูสิสี่เหรียญเคยเพิกเฉยเย็นชาอย่างกับก้อนหินเย็นชาอย่างเงี้ยนะคะอ่าแล้วตอนเนี้ยนะคะ พอ ในอวานคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอ่ะคุณไม่ไหวแล้วนะคะคุณก็รู้สึกว่า Judgment สิ้นสุดสักทีกับความทุกข์ความยากนี้นะคะเขากลับตื่นรู้นะคะ Judgment เขากลับรู้สึกคิดถึงคุณนะคะอ่าและ Emperor นะคะบางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีเมษได้นะธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเขากลับ สองถ้วยคุณกลับรู้ว่าเขารักคุณมากนะคะแล้วเขาตัดคุณไม่ได้อะนะคะ อืม คุณและเขาอะนะคะ เป็นคู่กันนั่นแหละนะคะ อยากจะกลับมาปลูกต้นรัก อยากจะกลับมาชัดเจน อยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ นี่คือนะคะ คนที่เขาอยากจะกลับมาปลูกต้นรักกับคุณนะคะ อยากมีครอบครัวกับคุณแหละนะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครอง สุขสมสุขสมหวังทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ